สืบเนื่องจากที่โฆษกพูดแล้วคือการแถลงการสำคัญของจากคณะกรรมการการเลือกตั้งเนี่ย เราได้มาตรวจสอบดูในคำแถลงซึ่งมีรายละเอียดอยู่ 5 ข้อแล้ว ก็จึงได้มีการประชุมร่วมกัน กับผู้ที่เกี่ยวข้องที่นั่งอยู่นี่แหละครับ แล้วก็ตัดสินใจที่จะแถลง ให้พี่น้องประชาชนได้รับทราบถึงจุดยืนของพรรคเพื่อไทย เพื่อไม่ให้เกิดความสับสนต่างๆ เพราะก็มีคน ถามมาเยอะมากนะครับ แต่ที่ช้าก็เพราะว่าเราจำเป็นที่จะต้อง ตรวจข้อแถลงเนี่ยอย่างรอบคอบ ผมจึงต้องขออนุญาตให้ท่านอาจารย์โภคินท่านได้กรุณาได้เป็นผู้แถลงในรายละเอียดทั้งหมดเลยครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากนะครับ ก็หลังจากเราได้ติดตามการทำงานของกกต.เราก็ค่อนข้างจะชื่นชมท่านว่าท่านมีความตั้งใจที่จะให้การเลือกตั้งต่างๆดำเนินไป แม้ว่าจะมีอุปสรรคอยู่พอสมควรก็พยายามแก้ไขปัญหาไปจนลุล่วงมาได้มากพอสมควรนะครับ ก็คงจะเหลือการที่จะรับสมัครสสที่เป็นเขตพื้นที่ในอีกไม่กี่วันนี้ อย่างไรก็ตามเมื่อทางท่านคณะกรรมการการเลือกตั้งท่านได้มีแถลงการออกมาในวันนี้เนี่ย ก็พวกเราก็ได้ประชุมพูดคุยกัน แล้วก็เห็นว่าประการแรกเลยเนี่ยนะครับ ก่อนที่จะมีการยุบสภาเมื่อวันที่ 9 ธันวาคมที่ผ่านมา มันก็มีความขัดแย้งต่างๆที่เกิดขึ้น หลายฝ่ายก็เสนอว่าความขัดแย้งนี้เนี่ยน่าจะสามารถแก้ไขได้โดยการเลือกตั้ง ก็มีการเรียกร้องให้รัฐบาลนั้น ยุบสภาแล้วก็ให้มีการเลือกตั้งเพื่อที่ประชาชนที่มีความคิดที่ขัดแย้งกันก็ไปใช้ คะแนนเสียงของตนเลือกพรรคที่ตัวเองปรารถนาหรือชอบเข้ามาเป็นรัฐบาลหรือมาบริหารจัดการหรือจะปฏิรูปสิ่งต่างๆต่อไปนะครับ แม้แต่ท่านอภิสิทธิ์เวชชาชีวะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์เองเมื่อวันที่ 8 ธันวาคมนั้น ก็มีการประชุมกันที่มีพรรคประชาธิปัตย์มีมติให้สสทุกคนลาออกนะครับ แล้วก็เรียกร้องให้รัฐบาลแสดงความรับผิดชอบ ท่านก็บอกว่าด้วยการคืนอำนาจให้ประชาชน และยังระบุบอกว่ายุบสภาก็ยังดีกว่านายกรัฐมนตรีไม่ทำอะไร นั่นก็หมายความแม้แต่พรรคประชาธิปัตย์เองก็เห็นว่าการคืนอำนาจให้ประชาชนนั้นก็เป็นวิธีทางที่จะแก้ความขัดแย้งได้ที่เหมาะสมที่สุดในขณะนี้นะครับ ต่อมาก็จึงได้มีการออกพระราชกฤษฎีกายุบสภา แล้วก็ให้มีการเลือกตั้ง ซึ่งเราทราบแล้วว่า วันที่กำหนดเลือกตั้งนั้นในรัฐธรรมนูญมาตรา 108 ก็คือต้องกำหนดเป็นการเลือกตั้งทั่วไปในวันที่ 2 กุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้ ซึ่งการจะออกพระราชกฤษฎีกาดังกล่าวได้ก็ต้องมีการปรึกษากับทางคณะกรรมการการเลือกตั้ง แล้วก็กำหนดให้เป็นไปตามเงื่อนไขที่รัฐธรรมนูญบัญญัติไว้ก็คือภายใน 45-60 วัน ผมอยากเรียนว่าการกำหนดวันเลือกตั้งเนี่ยนะครับ โดยพระราชกฤษฎีกานั้นเนี่ยไม่ใช่ตัวพระราชกฤษฎีกาเป็นตัวกำหนดให้เลือกตั้งภายใน 45 หรือ 60 วัน แต่เป็นตัวรัฐธรรมนูญเอง แล้วก็เป็นพระราชอำนาจของพระมหากษัตริย์ เพียงแต่ว่ารูปแบบในการจะ ดำเนินการนั้นรัฐธรรมนูญกำหนดว่ารูปแบบให้ทำเป็นพระราชกฤษฎีกานะครับดังนั้นจะไปใช้พระราชกำหนดพระราชกฤษฎีกาอื่นใดเนี่ยไปแก้ไขอันนี้มันทำไม่ได้ตามรัฐธรรมนูญ จึงไม่มีในมาตราใดหรือกฎหมายใดเนี่ยให้อำนาจรัฐบาลก็ดีนายกรัฐมนตรีก็ดีหรือบุคคลใดก็ตามไปเลื่อน กำหนดการเลือกตั้งทั่วไปได้ อย่างไรก็ตามในกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญที่กกต.มีอำนาจในเรื่องเกี่ยวกับการเลือกตั้งนั้นเนี่ย มาตรา 78 ซึ่งก็มีหลายท่านออกมาพูดไปแล้วว่า กรณีการลงคะแนนเลือกตั้งในหน่วยเลือกตั้งแห่งใดเนี่ยมันไม่อาจกระทำได้นั่นหมายถึงว่าเราอาจจะมีหน่วยเลือกตั้งหลายหน่วยมากทั้งประเทศนะครับหน่วยเลือกตั้งหน่วยใดไม่อาจกระทำได้เพราะเหตุ จลาจลอุทกภัยอัคคีภัยเหตุสุดวิสัยหรือเหตุจำเป็นอย่างอื่นนั้นเนี่ยก็สามารถที่จะให้กกต.นั้นเนี่ยกำหนดวันลงคะแนนสมัยได้ซึ่งอันนี้ก็เราก็เคยชินมาในระยะเวลาที่ผ่านมาก็มีลักษณะนี้ตลอด นะครับแต่จะไปกำหนดวันเลือกตั้งทั่วประเทศที่เป็นการเลือกตั้งทั่วไปใหม่มันทำไม่ได้นะอันนี้ก็คือประเด็นที่สำคัญที่สุด ประการต่อมาก็คือว่า พี่น้องที่มาชุมนุมกันนั้นเนี่ยนะครับ ส่วนหนึ่งก็มาอย่างสงบมาด้วยความปรารถนาที่อยากจะเห็นการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงต่างๆแต่อีกส่วนหนึ่งหรือแกนนำในหลายส่วนนั้นเนี่ยก็ได้ ใช้วิธีการเรียกร้องหรือการกระทำที่ขัดต่อกฎหมายอย่างชัดแจ้งหลายครั้งหลายคราที่เห็นได้ชัดก็คืออย่างกรณีที่ศาลอาญาก็มีการออกหมายจับคุณสุเทพเทือกสุบรรณในฐานกบฏเนี่ยนะครับหรือกรมสอบสวนคดีพิเศษก็ดีสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็ดีนะครับก็มีการตั้งข้อหาทั้งแกนนำแล้วก็ผู้ที่ชุมนุมอีกจำนวนไม่น้อย 40-50 คนเนี่ยในข้อหาร้ายแรงทั้งนั้นรวมถึงข้อหาลักทรัพย์ก็ดีทำให้เสียทรัพย์ของทางราชการต่างๆเหล่านี้เป็นต้นเนี่ย ซึ่งก็ ขณะเดียวกันเนี่ยทางรัฐบาลก็ดีกองทัพก็ดีภาคธุรกิจภาควิชาการภาคประชาชนหลายส่วน ก็พยายามช่วยกันเปิดเวทีให้มาพูดจากันหาทางออกร่วมกันทำอย่างไรที่จะแก้ปัญหาความขัดแย้งนี้ร่วมกัน นะฮะแต่ก็ ทางกปปส.ผู้ชุมนุมส่วนหนึ่งก็ไม่ยอมรับและก็ไม่ร่วมในการที่จะดำเนินการในสิ่งเหล่านี้จนแม้แต่ขณะนี้นายกรัฐมนตรีเองก็ได้เสนอแนวทางในการปฏิรูปประเทศไทยโดยให้ทุกภาคส่วนของสังคมเข้ามามีส่วนร่วมกันมากำหนดกัน เหมือนทำนองเหมือนสภาสนามม้าเมื่อปี 2017 นั้นเป็นต้นคือมีความพยายามจากหลายๆฝ่ายเหลือเกินที่อยากจะให้เกิดสันติให้มีการพูดจากัน นะครับ แต่ฝ่ายผู้ชุมนุมส่วนหนึ่งเนี่ยก็คงมองว่าอยากจะมุ่งไปสู่เรื่องประการเดียวก็คืออยากจะให้มีนายกและรัฐบาลรักษาการที่มาจาก ที่ไม่ได้เป็นไปตามรัฐธรรมนูญให้มาจาก คนกลางนะฮะโดยไปอ้างรัฐธรรมนูญมาตรา 7 ซึ่งในเรื่องนี้ผมคิดว่านักกฎหมายหลายคนก็พูดกันแล้วว่ามันทำไม่ได้นะที่สำคัญก็คือเคยมีพระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเมื่อ 25 เมษายน 2549 ชัดเจนว่าการใช้การที่จะมาอ้างมาตรา 7 นั้นเป็นเรื่องมั่วทำไม่ได้ นะครับดังนั้นเนี่ยเราจะไปทำได้อย่างไรในเมื่อพระองค์ท่านเองก็เคยมีพระบรมราโชวาทเช่นนั้นแล้ว ข้อเรียกร้องในการปฏิรูปต่างๆนั้นเนี่ย เท่าที่เราติดตามดูเราก็อยากจะปฏิบัติเหมือนที่ฝ่ายนายกรัฐมนตรีเองนั้นก็พยายามจะรับฟังทุกฝ่ายแล้วก็มาหาทางออกร่วมกันเนี่ยนะครับ ของฝ่ายกปปส.เองก็จะไม่มีความชัดเจนทั้งเนื้อหาสาระการมีส่วนร่วมหรือเงื่อนเวลาคงมีสิ่งที่ประกาศหรือแสดงเจตจำนงมาอย่างต่อเนื่องว่าต้องการ ปฏิวัติเปลี่ยนแปลงประเทศโดยประชาชนหรือที่เรียกว่าการปฏิวัติประชาชน แล้วจะให้มีสภาปฏิรูปขึ้นมามีผมจำไม่ได้อาจจะ500 คนแต่100 คนเนี่ยกปปส.ก็จะแต่งตั้ง หรือสรรหามาเองนี่เป็นต้นเนี่ยนะครับซึ่งก็ไม่ได้เป็นไปตามรัฐธรรมนูญทั้งสิ้น ในตรงนี้เอง หากฝ่ายเราจะไปปฏิบัติตามเช่นนั้นเนี่ยเราก็จะไปกระทำการที่ขัดรัฐธรรมนูญไปด้วยเราก็จึงพยายามจะยึดในรัฐธรรมนูญยึดในกฎหมายที่มีอยู่ทั้งหมด แม้ว่ารัฐธรรมนูญเองนั้นเนี่ยเราจะเห็นว่า ฝ่ายพรรคเพื่อไทยก็มองมีหลายมาตราเหลือเกินที่ไม่เป็นธรรมที่จะต้องปรับปรุงแก้ไขก็พยายามปรับปรุงแก้ไขที่ผ่านมาแต่ก็ยังไม่เป็นผลสำเร็จ ประการต่อมาคณะกรรมการการเลือกตั้งตั้งแต่ชุดก่อนที่ยังรักษาการอยู่จนถึงชุดปัจจุบันก็ได้แถลงมาตั้งแต่แรกว่า ได้เตรียมการจัดการเลือกตั้งไว้เนี่ยตามพระราชกฤษฎีกาเนี่ยอย่าง เต็มที่แล้วก็หากมีข้อขัดข้องก็มีมาตรการสำรองต่างๆและถ้าจำเป็นก็จะขอความช่วยเหลือสนับสนุนจากทั้งตำรวจและก็ทหาร ดังนั้นการที่กกต.ชุดปัจจุบันท่านออกแถลงการเช่นนี้เนี่ยเราก็มองว่าเสมือนหนึ่งว่าท่าน ไม่ค่อยรับผิดชอบแล้วก็จะกลายเป็นว่า ไปตอบสนองต่อข้อเรียกร้องของผู้ชุมนุมหรือบางส่วนเนี่ยที่เรียกร้องให้ไม่ปฏิบัติตามรัฐธรรมนูญเรียกร้องให้มีการปฏิวัติประชาชน หรือให้มีการใช้มาตรา 7 ซะแทนเราก็เลยเป็นห่วงท่านกกต.ในตรงนี้ว่าต้องระมัดระวังเพราะประชาชนอีกส่วนอาจจะเข้าใจผิดได้ เหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นขณะนี้ก็เกิดที่กรุงเทพเกี่ยวกับการรับสมัครซึ่งในกรณีของบัญชีรายชื่อก็เข้าใจว่าผ่านไปเรียบร้อยได้เบอร์ต่างๆเรียบร้อยไปแล้วที่เหลือก็จะนำไปสู่เรื่องของการรับสมัครในระดับเขตเลือกตั้งต่อไปนะครับ ในพื้นที่อื่นๆของทั้งประเทศก็ยังไม่ปรากฏความยุ่งยากแต่เราอาจจะคาดการณ์ได้ว่าจะเป็นมีปัญหาอย่างโน้นอย่างนี้เนี่ย แต่ทั้งหมดเนี่ยเท่าที่กกต.แถลงตั้งแต่แรกก็บอกว่าอยู่ในวิสัยที่จะจัดการได้ดำเนินการได้และหากเหลือบากกว่าแรงก็จะขอความช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่ฝ่ายต่างๆทั้งตำรวจและก็ทหาร ตลอดจนก็อยากจะให้มีการควบคุมผู้ชุมนุมให้อยู่ในกรอบของกฎหมายก็ขอร้องแกนนำทั้งหลายว่าขอให้ชุมนุมโดยสงบแล้วก็สันติแล้วก็ข้อเรียกร้องต่างๆก็ไปสู่กระบวนการตามรัฐธรรมนูญและตามกฎหมายที่ถูกต้องดังนั้นเราจึงอยากจะขอเรียกร้องนะครับให้คณะกรรมการการเลือกตั้งได้ปฏิบัติหน้าที่ของท่านต่อไปตามรัฐธรรมนูญตามกฎหมายอย่าได้ไป หวั่นไหวหรือหวั่นเกรงใดๆเพราะการเลื่อนการเลือกตั้งออกไปโดยการคาดหวังว่าความขัดแย้งจะยุติลงเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่ก็ได้อาจจะยิ่งไปกันใหญ่ก็ได้งั้นอะไรที่เป็นกติกาที่เป็นครรลองที่มีการตกลงพูดจากันไปแล้วก็ขอให้ดำเนินการต่อไปก็ขอให้ประชาชนส่วนใหญ่ของประเทศ เป็นคนตัดสินใจแล้วกันว่าจะเป็นอย่างไรโดยผ่านการเลือกตั้งก็ขอขอบพระคุณครับ